Marketing Plan นะคะ แนวโน้มทางการตลาดคาดว่า ยอดขายในอีก 4 ปีถึง 5 ปีข้างหน้าด้วยการเจริญเติบโตของตลาดเครื่องสำอางที่ต่อเนื่องคาดว่าลิปบาล์มยังจะคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจด้านสุขภาพความงาม นอกจากนี้การเจริญเติบโตของอีคอมเมิร์ซทำให้การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ง่ายขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ยอดขายลิปบาล์มเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ คู่แข่งทางตรง ลิปมัน ลิปกลอส ลิปมาสก์ ลิปออยล์ ลิปสติกที่มีมอยเจอไรเซอร์ค่ะ คู่แข่งทางอ้อมนะคะ ได้แก่วัสลีน ครีมบำรุงผิว บาล์มสารพัดประโยชน์ มาสก์หน้าและสครับริมฝีปาก ลิปสติกแบบ matte หรือมอยเจอไรเซอร์ หมากฝรั่งหรือลูกอมที่ให้ความชุ่มชื้นค่ะ พื้นที่จำหน่ายนะคะ ระยะสั้นขายออนไลน์ Shopee Lazada TikTok Shop Facebook IG อ้าว ระยะกลาง ร้านมัลติแบรนด์
เฮ้ยเพื่อนสติหน่อยเพื่อน
EveAndBoy Beautrium ร้านค้าทั่วไป
มันไม่ใช่
ระยะยาวซูเปอร์มาร์เก็ต
มันอยู่คนละกลุ่ม
ห้างสรรพสินค้าค่ะ ประชากรศาสตร์ อายุ 15-35 ปี ได้แก่วัยรุ่นถึงวัยทำงานตอนต้น เพศหญิงและ LGBT+
ไม่ใช่เป็นอะไร
จิตวิทยาและพฤติกรรมการซื้อ ชอบดูแลตัวเอง สนใจสุขภาพและความงาม ให้ความสำคัญกับสินค้าออร์แกนิกและความปลอดภัย ติดตามเทรนด์และชอบลองของใหม่ มองหาผลิตภัณฑ์ที่บำรุงปากมีกลิ่นหอมแพ็กเกจสวย สนใจโปรโมชั่นและรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์ จุดแข็งนะคะ ใช้ส่วนผสมธรรมชาติ 100% บำรุงริมฝีปากและแก้ม ปลอดภัยต่อผิวแพ้ง่าย จุดอ่อนต้นทุนสูงกว่าแบรนด์ทั่วไป อายุการใช้งานสั้นกว่าเคมีสังเคราะห์ โอกาส เทรนด์สินค้าสุขภาพและออร์แกนิกเติบโต คนสนใจ clean beauty อุปสรรคคู่แข่งเยอะ คู่ค้าอาจจะลังเลเรื่องประสิทธิภาพและราคา
ไอ้เหี้ยจะขำ
กลยุทธ์ทางการตลาด ช่องทางการจำหน่าย Shopee Lazada TikTok Shop ออกบูธร้านค้าสุขภาพ กลยุทธ์การตลาดใช้อินฟลูเอนเซอร์รีวิว flash sale ยิง ad บนโซเชียล งบประมาณปีที่ 1 220,000 บาท ได้แก่โฆษณา 34,000 บาท PR 70,000 บาท โปรโมชั่น 24,000 บาท ค่าพนักงาน 48,000 บาท ค่าส่ง 24,000 บาท
อืม Production Plan ของเรานะคะ จะเป็นวัตถุดิบและวัสดุสิ้นเปลือง ได้แก่เชียบัตเตอร์ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันอาร์แกน ขี้ผึ้งธรรมชาติ วิตามินอี และผงบีทรูทค่ะ และเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ หลักๆจะมีถ้วย หม้อ ไม้คน และภาชนะบรรจุที่เป็นขวดลิปแล้วก็เตาค่ะ กลยุทธ์การผลิตนะคะ ของเราขั้นแรกจะเป็นการบริหารสินค้าคงเหลือและวัตถุดิบ ใช้ระบบ first in first out ลดความเสี่ยงวัตถุดิบเสื่อมสภาพ ผลิตตามแนวโน้มตลาดกำหนดสต็อกสูงสุดและต่ำสุดให้เหมาะสม
ลบแม่งเลย
ต่อมาจะเป็นการจัดการด้านคุณภาพค่ะ คือการป้องกันสิ่งแปลกปลอม ไม่ใส่สารก่อภูมิแพ้หรืออันตราย และต่อไปจะเป็นกระบวนการการเก็บรักษาสินค้าและวัตถุดิบ จะเป็นการติดฉลากวันที่ผลิตหมดอายุให้ชัดเจน เก็บในภาชนะปิดสนิทและหลีกเลี่ยงแสงแดด แหล่งจัดซื้อวัตถุดิบของเรานะคะ จะเป็นซื้อร้านค้าออนไลน์ แล้วก็ร้านสุขภาพและความงาม ตลาดออนไลน์ค่ะ ประมาณการกำลังผลิตนะคะ ปีแรกเราจะเป็น 5,500 แท่ง ปีที่ 2 6,250 แท่ง
ใครพูดก่อน
และปีที่ 3 7,200 แท่งค่ะ ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ สินทรัพย์ที่ใช้ในการผลิตรวมประมาณ 2,255 บาท เช่น เตาแก๊ส ภาชนะบรรจุ และเครื่องมือผลิต ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย
อ่ะกูพูดอย่างนี้
ต้นทุนวัตถุดิบ 33 บาทจุด4สตางค์ต่อแท่ง การพยากรณ์ต้นทุนรายวัน 334ถึง668 บาท รายสัปดาห์ 2,338ถึง4,676 บาท รายเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 12,024 บาทถึง
มึงพูดไหน
17,201 บาทค่ะ รวมทั้งปีจะเป็น 175,049 บาทค่ะ
มึงพูดดีครับ ด้านนี้ แผนการบริหารจัดการองค์กรนะครับ รูปแบบของธุรกิจนะครับ ธุรกิจลิปบาล์มนะครับ อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและความงาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคครับ นี่ครับคือโครงสร้างขององค์กร และแผนผังครับ รายชื่อคณะกรรมการผู้บริหารและบุคลากรครับ แม่งไม่ไปกับกูอะ วิธีสรรหาหรือการคัดเลือกบุคลากรครับ ดูทักษะความรู้เบื้องต้น
ไม่ไปอ่ะ เสร็จแล้ว
ตรวจสอบประวัติ มีการสัมภาษณ์และเสนอเงินเดือนสวัสดิการครับ
ไอ้เหี้ยอ๋อง เสร็จแล้วมึงไม่ฟังเลย
แผนการพัฒนาบุคลากรนะครับ การประเมินตนเองเพื่อดูจุดแข็งและจุดอ่อน การกำหนดเป้าหมายเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจน การวางแผนการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การติดตามความคืบหน้าเพื่อประเมินผลการดำเนินงาน การประเมินผลเพื่อปรับปรุงและปรับเปลี่ยนแผน ค่าตอบแทนและสวัสดิการนะครับ 15,000 บาทต่อเดือน วันหยุดและวันทำงาน วันเช่น วันลาธุระสำคัญ มีค่าล่วงเวลาโอทีให้และค่าตอบแทนพิเศษ ระเบียบวินัยการลงโทษและการจูงใจนะครับ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ในโลกนี้ ของเราทุกคนทุกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าไม่ทำตาม หน้าที่จะมีบทลงโทษ คนละ3 ที ถ้าทำหน้าที่ ดี จะโดนหน่มน้า3 ทีจะลดให้ทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ